สวัสดีครับพ่อชัยครับ
อ่ะมั่งคั่งร่ำรวยครับผม
ครับแล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกทุกท่านครับผมเขยอีสานใต้ครับวันนี้มาติดตามแนวทางความฝันโค้งสุดท้ายของพ่อชัยครับ เพื่อประกอบในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดของวันที่สองมกราคมหกสิบแปดครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็ก่อนอื่นก็มีพี่ด็อกเตอร์แต๋วเนาะครับ แล้วก็พี่ปวันรัตน์ครับแล้วก็พี่ทิพวรรณครับได้ฝากเงินให้ผมนำมามอบให้กับคุณพ่อชัยเนาะครับ
ครับ
ผมก็ได้นำมามอบให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะครับ
ครับ
ขอให้พี่ทั้งสามท่านมีแต่ความสุขครับคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาครับ อ่าแล้วก็ขอให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งครับ
ครับ
อ่าพ่อชัยมีอะไรจะ อวยพรให้พี่ทั้งสามท่านไหมครับผม
ก็ขอให้ เอฟ ซี ทั้งสามนะครับ มีอายุมั่นขวัญยืนครอบครัวตลอดปลอดภัยอย่างเขาปีใหม่แล้วให้มีแต่ความมั่งคั่งร่ำรวย สิ่งดีๆเกิดขึ้นในครอบครัวเด้อครับผมสาธุ
สาธุครับ ครับคราวนี้เรามารับชมรับฟังความฝันโค้งสุดท้ายของพ่อชัยด้วยกันเนาะครับ
ครับ
คุณพ่อชัยบอกว่าฝันแล้วเนาะ
ฝันแล้วครับ
ครับ
ครับผม
ฝันมื้อใดครับพ่อ
ฝันเมื่อคืนว่านนี่ครับ ยังว่าอันไปนอนอยู่สวนพุ่นละไปกรีดยางอยู่สวนมันนี่ก็เป็นบ้านหลังใหม่มันบ่ทันได้ขึ้นได้หยังนะมันเป็นบ้านใหม่สองชั้น
ครับ
นะครับ อยู่สวนยาง เฮ็ดแล้วแต่ว่าบ่ทันได้ขึ้นหาฤกษ์หามื้อบ่ทันได้นะครับเจ้าของก็เลยไปนอนทางตารางนะนอนใต้ถุน เพื่อที่สิรออ่าหามื้อสันวันดีได้ขึ้น แต่ขนาดไปนอนน่ะนอน สามสี่ คืนก็บ่ทันได้ฝันออกมานอนเมื่อคืนว่านนี่มาฝัน
ครับ
ฝันว่าจังใดนั่นบ่เดี๋ยวสิเว้าให้ฟังนะครับ มันเอาอีกแล้วพี่น้องจักสิว่าแนวใดเอาอีกเทื่อนึงละบัดนี้จักสิเฮ็ดจังใดจักสิว่าโศกหรือจักสิว่าอันใดก็บ่ฮู้นะครับ ฝันว่ารถพี่ชายคนที่สองนะครับ ฟังเลยครับรถพี่ชายคนที่สองนะครับขับมาแต่ทางใดก็บ่ฮู้มาตำบันไดเฮือนหลังนั้นมุนเบิดเฮือนนั่นแต่ว่ารถนั่นบ่เป็นหยังแต่ว่าทางหน้านั้น มุนเบิดแต่ว่าหม่องป้ายทะเบียนนั่นเห็นเลขคือเก่าเห็นเลขทะเบียนรถหนึ่งแปด หนึ่งหนึ่ง ทะเบียนรถนั่นแต่ว่ารถทั้งนั้นมุนเบิดแต่ว่าป้ายทะเบียนบ่เป็นหยัง บันไดเฮือนพอเก่าคันนั้นหักลงมากองอญอเลย
ครับ
จักสิเฮ็ดจังไดเออบัดนี้ก็เลยก็เกลียดให้พี่ชายก็เกลียดคือขับรถแนวนี้ว่าจังไดมาส้นบันไดเฮือนกันมุนเบิดเออบัดนี้ก็เลยโอ้เฮ็ดจังไดหนอวะ เออ ก็เลยโอ้บอกกับอ้ายว่าเจ้าคือเฮ็ดจังซี่เฮือนข่อยบ่ทันได้ขึ้นได้นี่ว่า เฮ็ดเฮือนแล้วใหม่ๆนึงนี่ว่าบันไดกำลังเฮ็ดขึ้นเก้าขั้นว่า เพิ่นว่าก็เฮ็ดจังไดแล้วมันส้นแล้วว่าบัดนี้ส้นน่ะมันมุนเบิดทั้งหน้าแต่ว่าหม่องป้ายทะเบียนบ่เป็นหยังไปเปิดเห็นทะเบียนรถตัวนี้เบิ่งในทะเบียนรถ นี่
ครับ
ครับ ตรงๆเลยครับบ่ได้แก้ได้หยังเลยทะเบียนรถก็จังซี่อีหลี ทะเบียนรถลาวไม่ตีเอกครับผมตอนนี้ดับอยู่บ่สตาร์ทบ่ทันติดอยู่ครับ
อื
เออแต่ว่าฝันว่ารถนั่นมาส้นบันไดเฮือนหักมุนเบิดเออ
ม
เฮือนกันบันไดเฮ็ดบันไดขึ้นเก้าขั้นเด้เป็นเฮือนสองชั้นน่ะนะ ครับผมก็รอจังหวะว่าอันสิหามือหาเว้นไปขึ้นแต่ว่าบัดนี้ไปนอนกรีดยางนอนทั้งตารางอะนะ ว่าท่านในมือในเว้นก็คิดว่าสิขึ้นเดือนสี่นี่ล่ะ แต่ว่ามื้อคืนว่านผัดมานอนฝันว่าพี่ชายนี่ขับรถมาส้นบันไดเฮือนนั่น มุนเบิดเฮือนนั่น หมองบันไดน่ะหักพับลงงอยอเบิดบัดนี้ทั้งหน้ารถนั่นมุนเบิดแต่ว่าในทะเบียนรถบ่เป็นหยัง
ครับ
ไปเบิ่งน่ะเห็นทะเบียนรถหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่ง ครับผม ก็นั่นล่ะก็จนตื่นมาตกใจตื่นมาอู้กูสิเป็นอีหยังอีกเนาะมาฝันแนวนี้ว่าเอาอีกแล้วเด้อว่าเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยว่าจักสิเฮ็ดจังไดว่าเออ
ครับ
เลขมันฝันแปลกๆ อ้ายเราก็อยู่ส่วนเล่าได้บ่เคยได้มาบังเบียดหยังผมได้แต่ว่ามาฝันว่า พี่ชายนี่ขับรถไมตีเอกทะเบียนรถหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่ง ส้นบันไดเฮือนหักมุนเบิด
ครับ
เออ ก็นี่ล่ะก็เลยตื่นมาเอ๊ะเฮาสิเป็นจังไดอีกเนาะเนาะก็คิดอยู่ผู้เดียวได้ แต่ว่าก็ภาวนาว่าให้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะนะเออนั่นล่ะ ก็เห็นรถเราเป็นจังซี่รถเราก็สตาร์ทบ่ติด
ครับ
นี่มาฝันแบบนี้เลย
อืม
รถเราไมตี้เอ็กทะเบียนหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่ง
ครับ
ครับ
อ่า คุณพ่อชัยนี่ฝันเกี่ยวกับบ้านสวนหลังนี้สองเที่ยแล้วเนาะครับ
สองเทือนี่นี่คือเทือที่สองครับ
ครับ คลิปแรกก็ฝันเห็นบ้านหลังนี้เนาะพ่อ
ครับผม
ครับ แต่บ้านหลังนี้ก็บ่ทันมีบ้านมีเลขที่เที่ยเนาะครับ
บ่มีเลขที่ครับผม
ครับ อ่า รอบแรกก็ตอนนั้นก็ที่ผมลงนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเนาะครับคือตัวของคุณพ่อฝันอ่าว่ามีคนอ่า
ครับ
หาบเนื้อหาบหยังมาเนาะพ่อ
แม่นครับผม
ครับในคลิปแรก แล้วก็คุณพ่อมาฝันเมื่อคืนนี่ครับ ฝัน เห็นพี่ชายขับรถอ่าไมตีเอกครับทะเบียนหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งครับ
ครับ
ขับมาชนบ้านของคุณพ่อชัยครับ บ้านที่อยู่สวนยางครับท่านผู้ชมครับ
สวนยางแม่น
อ่าคุณพ่อก็เลยว่าสิ ตีเอาตัวเลขก็คือหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่ง
แม่นครับผม
ครับ แล้วก็มีเพิ่มเติมก็คืออายุ
อายุเล่านั่นห้าสิบกว่าปีห้าสิบหกปี
ครับห้าสิบหกครับ
ครับผม
คือระวังหาเก่าไว้นำเนาะครับ คือตามนี้ครับท่านผู้ชมครับ
แม่น
ที่คุณพ่อให้ผมเขียนไว้เนาะครับ
แม่น
สลับหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งก็อย่าลืมตัดแน่เนาะครับเป็นหนึ่งแปดกับหนึ่งหนึ่งหรือว่า
ครับ แม่น
หนึ่งสองตัวกับหนึ่งสองครับท่านผู้ชมครับ
แม่น
ห้าหกกันหาเก้าครับ จะมีประมาณนี้ครับ
ครับ
ตัวเลขจากความฝันของคุณพ่อ ครับ อ่าคุณพ่อตั้งแต่ อ่าคุณพ่อมาอยู่นี่เนาะค
คุรับ
ณพ่อบ่ทันได้เคยฝันเห็นพี่ชายเด้เนาะเท่าที่ผม
บ่เลยบ่เคยฝันเห็นเราจักเทื่อกันยังว่าเมื่อคืนนี่มันบ่ฝันว่า เราขับรถนี่จักมาแต่ทางไหนบ่ฮู้พุ่งส้นบันไดเฮือนมุนเบิดเฮือนสองชั้นนะมันเป็นเฮือนใหม่
ครับ
เฮือนใหม่โบราณบ่ทันได้ขึ้นเด้ เฮ็ดแล้วบ่ทันได้ขึ้นได้หยังเลยใส่บันไดจนหักมุนพาบ่ยอเลยทั้งหน้ารถหางมุนเบิดแต่ว่าไปเบิ่งทะเบียนรถนั่นบ่เป็นหยัง
อืม ครับ
ไปเห็นทะเบียนรถหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่ง ครับเลขทะเบียนรถเล่าโตโยต้าไม่ตีนะครับ
ครับ
ครับ
อืม อ่าหรือว่าแต่โตของอ่าพี่ชายของพ่อชัยนี่เพิ่นบ่ได้เป็นหยังแม่นบ่ครับ
บ่ได้เป็นหยังครับ
ในความฝัน
แม่น
อืมครับ
ก็ยังว่าพุ่งส้นอันบันไดเฮือนพรหักมุนเบิดบันไดเก้าขั้น
ครับ
ครับ
อืม ตัวเลขก็สวยงามอยู่เนาะพ่อเนาะ
แม่น
ครับ อ่าให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งครับถ้ามักแนวทางตัวเลขของคุณพ่อชัยเนาะครับ
ครับ
อ่าสำหรับคลิปแรกครับท่านผู้ชมท่านใดที่บ่ทันได้เบิ่งเนาะครับก็สามารถไปอ่า เบิ่งได้เนาะครับพิมพ์เข้าไปในช่องของเขยอีสานใต้ครับทาง YouTube เนาะครับแล้วก็กดตรงวิดีโอแล้วก็ไล่ดูคลิปของพ่อชัยได้เนาะครับ
ครับ ครับ
สำหรับคลิปนี้ก็คือคลิปแนวทางโค้งสุดท้ายครับก็มี เอฟ ซี หลายท่านถามมาเนาะครับ
ครับ
วันนี้ผมก็มาอ่าติดตามแล้วก็ถ่ายทำคลิปของคุณพ่อชัยให้แล้วเนาะครับ
ครับ
ก็ให้พิจารณาดูก็แล้วกันครับ
ครับมันย่านมันย่านมันพลาดเข้ามาคือคือวังสุดก่อนนะครับคันฝันว่าแนวนี้มันมันเลขมันสิเข้าเด้ครับเห็นบ่ฝันมีรถเก๋งคันนี้ก็ยังเต็มๆเลย
ครับ
นี่ก็มาฝันว่ารถพี่ชายตำแบบสุดๆเลยนะครับ
อื
ครับผม
มครับครับ
ไปเบิ่งทะเบียนรถเพิ่นเห็นหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่ง
ครับ
ครับ
เบิ่งในความฝัน
ส้นแล้วยังไปเบิ่งทะเบียนรถอ้าย
อ๋อ
ไปเห็นรถรถเพิ่นมันกับเพ่จอดละงางอยู่เรียนบ่ได้เออก็เลยว่าอุ้ยมันสิเอาอีกแล้วนี่งานนี่ว่าซั่นเอาอีกแล้วพี่น้องเอาอีกแล้วผมว่านะ
ครับ อืม ครับครับ
ครับ
ก็บ่แน่เนาะพ่อเนาะ
มันเคยเป็นแต่จังซั่นยังว่าว่าอยากเว้าได้เรื่องนี้นะ
ครับ เวลาพ่อชัยฝันเห็นรถยามใดนี่ครับท่านผู้ชม
ครับ
แทบสิบ่พลาดเนาะพ่อ
แม่น
ครับคือเข้าตลอดครับ
ครับ
ครับรอบนี้ก็ขอให้เข้าเนาะพ่อเนาะ
แม่นเพราะว่าฝันว่ามาอย่างแห้งในรถคันนั้นมาส้นบันไดเฮือนพอเก่าคันหักมุนนอยอเบิดรถทั้งหน้ามุนเบิดแต่ว่ามองทะเบียนรถเล่านั้นบ่เป็นหยัง
ครับ ครับ
ครับไปเบิ่งทะเบียนรถเล่าก็เห็นหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่ง
ครับ
ครับก็ให้ซื้อตัดเอานะครับ
ครับ ก็มีประมาณนี้ครับ
แม่นครับผม
ครับท่านผู้ชมสุดท้ายนี้ผมเขยอีสานใต้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะครับ
ครับ
ขอให้ท่านผู้ชมที่รับชมคลิปนี้ครับคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาครับขอให้ถูกอ่าลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับค่ะคุณพ่อครับอ่าอวยพรปีใหม่ให้
ครับ
เอฟ ซี นะครับผม
ครับก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนนะครับมั่งคั่งร่ำรวยหมดหนี้หมดสินเหลือกินเหลือใส่ลูกค้าลูกหลานเดินทางปลอดภัยสุขุสุคนเด้อสา
สาธุครับพ่อ
ครับผม